ใช้เงินสักหน่อยเว้ยจะได้หายเครียดอะไร
เออ
มันกลายเป็นว่าแทนที่มันจะเป็น healthy กับเรา มันกลายเป็น toxic ซะอย่างนั้น
การได้มีสิ่งที่เราชอบมันก็มีความสุขแต่การไปมีสิ่งที่เราไม่ชอบเข้ามามันก็ทำให้เราเป็นทุกข์ได้เหมือนกันเออ
อืม
Woke Wake โวยวายอะไรกันอะ
topic ที่จะมาพูดวันเนี้ยเราพูดกันจนแบบ
ปากเปียกปากแฉะอะ
ปากเปียกปากแฉะแต่ว่าจริงๆแล้วรู้สึกว่า อี พี เนี้ยมันเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่รู้สึกว่าเอ้ยมุมมองนี้ก็น่าสนใจเกี่ยวกับการรักตัวเองเนี่ย
อ่า
มันทำยังไง
อ่า
คือมันอาจจะดูเป็น topic ที่แบบเอ้ย basic การรักตัวเองแกเชยไปปะ
คนพูดเยอะมากเลยแบบเราเห็นในโซเชียลมีเดียอะไรพวกนี้ไงอ่าก็ทำอย่างนี้สิทำอย่างนั้นสิ
อืม จริง ก็ไปเห็นอีกกระแสหนึ่งเหมือนกันที่เขาก็พูดเรื่อง self love เนี่ยแหละซึ่งเราก็แอบเห็นด้วยเล็กๆ มันจะมีความขวางโลกอยู่ตรงที่แบบว่าอ้าวแล้วถ้าการที่เราพาตัวเองไปกินอาหารดีๆ พาตัวเองไปในที่ที่ดี ไปทำกิจกรรมไปทำอะไรใหม่ๆ ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ให้รางวัลตัวเองด้วยการซื้อของแพงๆหรือนั่นนี่นู่น แล้วมันเท่ากับว่าทำสิ่งเหล่านั้นเป็นการรักตัวเองอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าเรากำลังสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับสังคมหรอ
อื
การแล้วเราต้องไล่ตามมาตรฐานนั้นไปด้วยใช่ไหม
ม หมายถึงว่าถ้าเรานอนเฉยๆแปลว่าเราไม่รักตัวเองเหรออะไรอย่างนั้น
เออ เออ feel นั้นถ้าเราไม่ออกกำลังกายล่ะแปลว่าเราไม่รักตัวเองหรออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ่า เออ อ่าอ๋อคือเหมือนกับว่ากลายเป็นว่าการจะรักตัวเองก็ยังต้องมี
feel แบบขวางโลกไปเลย บรรทัดฐานอีกเออความ
ไอ้นี่อีกว่าแบบไหนถึงจะเป็นการรักตัวเอง
ใช่มันก็ยังมีมุมมุมนี้อยู่
เหรอ
เออทุกอย่างมี
ด้วยในใน
อ่า
หลายมุม
self love ถูกต้อง
เออแต่ว่าคือสำหรับมายนะมายรู้สึกว่ามันต้องแยกเป็นสองอย่างคือการรักตัวเองที่เป็น
เออ
กายภาพกับความรู้สึกอะถ้าบางอย่างที่เป็นบรรทัดฐานสังคมอะที่มันดีอะมายก็รู้สึกว่าก็วิ่งไล่ตามเขาบ้างคือที่ผ่านมารู้สึก
มา
อ่า
ว่าอยู่ดีเทรนออกกำลังกายมันก็มาประมาณปลายปีที่แล้วอะรู้สึกว่าเริ่มแบบเริ่มเกลื่อน
อืม
ใช่
เริ่มแบบเอ้ยพิลาทิสโยคะอะไรเงี้ยใช่
ใครๆก็แบบออกกำลังกาย
ใช่รู้สึกว่า
ของพี่เห็นก่อนหน้านั้นมันจะเป็นช่วงวิ่งวิ่ง
อ๋อ
อ๋อ
เออช่วงช่วงที่ใครก็วิ่ง
อ๋อแก๊งวิ่งแก๊งวิ่งเออเออเออ
ใครๆก็ไปวิ่งกันมาราธอนอะไรอย่างงี้
ใช่อะไรอย่างนั้นมันก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นสังคมมันมี
ตอนนี้
movement แบบนั้นแล้วเรา แล้วเราตาม movement สังคมนั้นไปแล้วมันดีอ่ะมันก็รู้สึกว่าก็ ไม่ได้แย่เท่าไหร่ที่จะวิ่งตามบรรทัดฐานสังคมแต่มันไม่ใช่หมายถึงกับว่าแบบโหจะวิ่งตามทุกอย่างแบบอายุยี่สิบห้าต้องเออหรือ
อืม เออต้องจ้างเทรนเนอร์ต้องอะไร
หรือว่าคุณต้องเป็น gym bro แบบออกกำลังกายจนต้องมีร่องสิบเอ็ดจนต้องแบบโอ้โห
เออจง จงเบียดเบียนตัวเอง
เออจนรู้สึกว่าแบบมันมัน unhealthy กับชีวิตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้ารู้สึกว่าแบบ บางทีก็มองสังคมบ้างหมายถึงบางคนบางคนอาจจะมองตัวเองอย่างไงว่าการนอนคือฉันมีความสุขคือฉันรักตัวเองแต่บางทีนอนจนเป็นแผลกดทับอะไรเงี้ยคือมองคนอื่นบ้าง
<chuckles> เออ
พลิกตัวบ้าง
เอออะไรแบบนั้นเออคือ
เออแบบว่าขยับหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่สำหรับมันก็รู้สึกว่าบรรทัดฐานสังคมก็ไม่ได้แย่แค่เราเลือกหยิบมาให้มัน
อ่าอ่าอ่า
fit in กับตัวเราเองอะ
เออเออจริงจริง
คือในการจะตามเทรนด์หรือตามอะไรพวกเนี้ยมันทำได้เว้ยมันทำได้เพียงแต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันต้องไม่ใช่
ใช่
ตามจนเราแม่งเหมือนกับมันมันสร้างความทุกข์ให้ตัวเอง
เป็นบ้าไปแล้วอะ
เออ
หรือสร้า
<chuckles>
เออเออ
งสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอะไรขนาดนั้น
ตามจนไม่เป็นตัวเอง
ไม่ยกตัวอย่างเรื่องออกกำลังใช่ปะคือจริงๆมันก็ดีต่อสุขภาพไง
อืม
คือนั่นนั่นคือคุณตามถูกจุดนึกออกปะแต่ถ้าคุณไปตามในเรื่องแบบเฮ้ยฉันต้องซื้อรองเท้าต้องอุปกรณ์
ใช่
อืม
อุปกรณ์เป็นสายอุปกรณ์แต่แบบ
เออ
สุดท้ายไม่ได้ออกกำลัง
เออ
อืม
ขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราเราต้องรู้ขอบเขตคือคือรู้ข้อจำกัดว่าแบบ
เออเออ อืม
เราไปได้แค่ไหนถ้าแบบเออถึงแล้วเราก็อยู่ในจุดที่เราสบายใจดี
อืม พอมันเป็นอย่างเงี้ยก็เอาละอ้าวแล้วเราแล้วสรุปแล้วตัวเองแล้วมันต้องทำยังไงล่ะในเมื่อแบบทำตามเทรนด์ที่เขาบอกว่าทำอย่างนี้สิจะได้แบบเราจะได้รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น ก็ไม่ตอบโจทย์อีกแล้วทำยังไงถึงจะรักตัวเองได้เหรอคะเห็นพี่ๆพูดกันจังเลยไอ้ช่องเนี้ย
อืม <chuckles>
แนะนำหน่อยสอนหน่อยได้หรือไม่
อา
ได้ค่ะพี่จะสอนให้ <laughs>
เออพี่จะสอนให้
การจะรักอะไรสักอย่างอ่ะคือเราเราก็ต้องรู้จักก่อน
อืม
คือถ้าเราจะรักใครสักคนเราก็ต้องรู้จักเขาการที่เราจะรักตัวเองได้เราก็ต้องรู้จักตัวเองประมาณห
อ่า
<laughs>
นึ่งเราก็ต้องรู้จักตัวเองก่อนถูกไหมคือเหมือ่นกับรู้ว่าโอเคโดยธรรมชาติแล้วเราเป็นยังไง
ใช อืม
มีข้อดีข้อเสียยังไงหรือแบบเราชอบไม่ชอบอะไรข้อจำกัดคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รวมทั้ง
อืม
สิ่งที่เราไม่ชอบก็ก็ควรจะรู้นะ
ก็ควรจะรู้
ใช่อันนี้อันนี้คือคนอาจจะไปโฟกัสว่าแบบเอ้ยรู้ว่าเราชอบนู่นชอบนี่ลืมคิดไปว่า แล้วเราไม่ชอบอะไรเออเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราไม่ชอบบางทีมันก็ทำให้เราเนี่ยเป็นทุกข์นี่แหละการได้มีสิ่งที่เราชอบมันก็มีความสุขแต่การไปมีสิ่งที่เราไม่ชอบเข้ามามันก็ทำให้เราเป็นทุกข์ได้เหมือนกันเออการกล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่เราแบบไม่ได้ต้องการมันหรือแบบไม่ชอบมันอันนี้ก็สำคัญคือมันก็คือสิ่งหนึ่งที่มันถ้ามันเข้ามาแล้วเราไม่ชอบแต่เราต้องแบบ
ไอ้สิ่งเออ เป็นตัวเรา อืม ใช่ ต้องทำมันอืม
ไปฝืนรับมันฝืนทำมันขนาดนั้นอ่ะ
มันก็จะไม่มันก็จะไม่ healthy
เออมันก็มันก็ใช่มันก็ค่อยๆบั่นทอนเราไปเหมือนกัน
จริงแต่การที่จะรู้จักตัวเองได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะแบบก่อนที่จะเข้ามาอ่านอะแล้วแบบอ่านสคริปต์เรารู้สึกว่า เออว่ะแบบเราสองคนคิดว่ารู้จักตัวเองดีพอหรือยังมากหรือ
ดีพอหรือยัง
อืม
รู้จักตัวเองมากแค่ไหนครอบคลุมหรือยังซึ่ง ก็ยัง
เรารู้สึกว่าบางคนอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ารู้จักตัวเองมากพออาจจะเพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้ได้ใช้เวลากับตัวเอง
ใช่ใช่
เออ
ไม่ก็รู้สึกอย่างนั้น
เออคือในชีวิตประจำวันน่ะมันมีทุกอย่างที่มันดึงความสนใจให้เราต้องไปโฟกัสตรงนู้นโฟกัสตรงนี้
จนเราลืมโฟกัสตัวเอง
จนเราลืมใช่จนเราลืมที่จะโฟกัสกับตัวเองเฮ้ยเราแม่ง
อันนี้มันเหมือนเป็นหลักจิตวิทยาด้วยนะ
ใช่
อืมบางทีเราอาจจะไม่ได้มีเวลากลับมามองว่าแบบเฮ้ยวันนี้เรา
อืมทบทวนตัวเอง
เออเราเจออะไรมาเราแบบไปเจออะไรที่เรารู้สึกเฮ้ยรู้สึก
อืม
ดีจังเลยกับมันหรือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราแม่งไม่โอเคกับเรื่องนี้เลยว่ะอะไรเงี้ย
อืม
อืม
คือเราก็หาอะไรทำเพื่อดึงความสนใจเราไป
ใช่
ตรงนั้น
จริงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นขั้นตอนของการแบบรับรู้ของตัวเองเหมือนกันนะคือจริงๆแล้ววิจัยอะเขาก็บอกว่ามันมีสามขั้นตอนแต่คือถ้าเกิดให้พูดให้ง่ายๆเลยก็คือมันเหมือนการที่พี่เอบอกเมื่อกี้เหมือนคือการที่มี
อืม
growth mindset หรือว่าการที่รับรู้ตัวเองว่า ตัวเองรู้สึกยังไงหรือว่าทำอะไรไปบ้างในวันนี้ก็คงมีทุกเรื่องในทุกๆวันแหละว่าแบบเออวันนี้เราทำสิ่งนี้แล้วชอบทำสิ่งนี้แล้วไม่ชอบแต่แค่บางคนสามารถรับรู้ได้แต่กับบางคนที่เขาอาจจะไม่ได้มีเวลามาโฟกัสตัวเองอะเขาก็จะแบบไม่รู้ก็คือปล่อยไปอะไรเงี้ยเออก็คือ
อืม
อืม
ปล่อยไปจนสุดท้ายแล้วมันอาจจะเป็นแบบปัญหาสะสมหรือสุดท้ายแล้วเราอาจจะแบบ
อา
บางคนเป็นซึมเศร้าอะไรไปเลยก็มีนะอะไรเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยแต่จริงๆที่มายพูดเมื่อกี้ มี point คือแอบรู้สึกว่า เออ พอ พอ พอมายพูดมาแล้วมันก็นึกขึ้นมาได้ว่าแบบ เออมันมีจริงๆดิอาจจะแบบไปทำงานหรือว่าแบบระหว่างเดินทางไปทำงานหรือยังไงก็ตาม
อืม
แล้วเราไปเจอเรื่องที่เราอาจจะไม่สบายใจ เราแค่รู้สึกว่าแบบ
ช่างมัน
เราไม่อยากสนใจมันแล้วอะ
เออปล่อยปล่อยมันไป
เราก็แค่ปล่อยปล่อยมันไปเฉยๆ บางจุดมันอาจจะดีที่เราสามารถปล่อยมันไปได้
อืม
แต่มันบางทีการปล่อยมันอะมันไม่ได้ปล่อยแบบเรา เราเคลียร์มันได้จริงๆ
ปล่อยจริงเออ
อืม
เออ มันเป็นแค่การแบบหาอะไรมากลบๆไว้เฉยๆแค่
เหมือนไปแค่เออปัญหาทิ้ง
เรา
ปล่อยผ่าน
ไป
แค่หลีกเลี่ยงที่จะเผชิญหน้ากับมัน
มันไป ใช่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 เออ
เออแต่ว่าเราไม่ได้แก้ปัญหาเราหลีกเลี่ยงปัญหาอะไรอย่างงี้ใช่
เออมันเลยกลายเป็น
อืม
ไหมล่ะ
ว่าจริงๆหลายคนเป็นนะแบบว่าหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับตัวเองมันเลยทำให้บางคนไม่รู้จักตัวเองไงว่า
อืม
ใช่ใช่
จริงๆแล้วเราต้องการอะไรต้องทำอะไรกันแน่
พอยที่มายยกขึ้นมาที่บอกว่าที่มายไปอ่านมาคือเหมือนกับมันสำหรับคนที่อยากเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นนะ step ถัดไปหลังจากที่เรารู้ตัวเองแล้วมันคือการคิดวิเคราะห์ว่าเราควรจะแก้ปัญหานี้ไหมหรือสิ่งที่เราทำมันดีอยู่แล้ว
อืม
คือถ้าสมมติว่ามันไป way ที่เราควรแก้ปัญหาแล้วเราควรแก้ยังไงหรือว่าแบบเรารู้สึกอะไรอยู่แล้วความรู้สึกนั้นอะมันจะ
อืม
express ออกไปยังไงหรือว่าแบบเราควรเราควรรับมือยังไงกับความรู้สึกนี้อะหรือหรือบางทีถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วเราก็อาจจะรู้สึกว่าโอเคเราเก็บความรู้สึกนี้ไว้เพื่อเราจะได้เรียนรู้ตัวเองว่าโอเคเรารู้สึกอย่างนี้แปลว่าเราแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม อืมอืมอืมแต่ถ้าบางคนที่แบบว่าไม่เคยที่จะเผชิญหน้ากับความรู้สึกตัวเองเลยไม่คือใช้วิธีการแบบโอ้ช่างแม่งเถอะปล่อยปล่อยมันไปมันก็คงหายไปแต่มันไม่ได้ใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิต
อืม
อืมอืม
อืม
บางเรื่องเราอาจจะเหมือนกับว่าเฮ้ยจริงๆตอนนี้เราผ่านไปได้แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
stuck กับมันอยู่มันยังมีผล
อืมวนกลับมาคิดบ่อย
ใช่มันยังมีผลกับเราอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าการที่จะฝึกมาเผชิญหน้ากับตัวเองอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ที่ดี
อืม
ๆอ่า
เหมือนกัน
อืม
ก็เริ่มต้นจากง่ายๆคือทบทวนตัวเองแหละก็เหมือนอย่างที่มายพูดไปอ่ะก็แบบว่าเริ่มจากทบทวนตัวเองก่อนว่าวันนี้เออเราเจออะไรมาเรียบเรียงนู่นนี่นั่นคือคุยกับตัวเองอ่ะพอพอเราเรียบเรียงได้แล้วว่าวันนี้เราเจอเหตุการณ์ที่ดีไม่ดีมาอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วเราก็ลองถามตัวเองดูว่าแล้วเราแล้วมันเอฟเฟกต์ยังไงกับเราบ้างแล้ว
อืม
เราจะทำให้มันดีขึ้นหรือเราจะจัดการกับมันได้ยังไงเสร็จสรรพ process นั้นแล้วถ้าอยากเห็นมันเป็นรูปธรรมมากขึ้นเดี๋ยวนี้เราเห็นคนทำ journal book กันเยอะมากบันทึกอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองในวันนั้นลงไปซึ่งเดี๋ยวนี้คนอาจจะไม่ค่อยใช้การเขียนกันแล้วเนื่องจากแบบดิจิตอลมันเข้ามามีบทบาทอย่างเราเมื่อก่อนก็เขียนไดอารี่ตลอดตอนนี้ไม่เขียนแล้ว
อืม อืม
มันจะกลับไปเขียนอยู่เพราะว่าทำสคริปต์
อืม
อี พี นี้นี่แหละรู้สึกว่ามันเป็นการ reflect ตัวเองได้ดีนะหมายถึงพอ
อ่า
ใช่
มันเขียนออกมาแล้วมันเหมือนกับได้ทบทวนได้ถามตัวเองไปด้วยในเวลาเดียวกันอ่ะการเขียนอ่ะพอมันออกมาเป็นรูปธรรมมันเขียนมันได้ทบทวนมัน
ใช่
reflect ตัวเองเสร็จปุ๊บเราจะเห็นภาพตัวเองชัดขึ้นแล้วเราอาจจะได้เจอตัวเองในมุมที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าอ๋อจริงๆเราเป็นแบบนี้ว่ะเนี่ย
ไอ้ไอ้ที่หง
เออ
ใช่ไหม
บอกว่าอันเนี้ยเคยเห็นเขียน
เขียนอะไม่ไม่ไม่เห็น
ไมค์ก็
อืม
ด้วยไม่ก็เขียนแต่มันไม่ได้เขียนไดอารี่ขนาดนั้นคือมันจะเขียนต่อเมื่อเราแบบว่าเออเรียกว่าอะไรอะ
เขียนปะ
ไม่ไหวแล้วโว้ยอย่างเงี้ย
มี ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ <chuckles> ไม่ใช่ไม่ไหวเลยเว้ยแต่เออมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เราเปลี่ยนมุมมองความคิดอะมันจะบันทึกเอาไว้คือมายเคยคุยกับคนนึงแล้วคนนั้นเขาแบบเรียกว่าอะไรอะเหมือนเขาเป็นคนมองมุมเดียวอะเหมือนกับว่ามายมองมายมองมุมต่างกับเขาแต่เหมือนกับว่ามายรู้อีกมุมนึงที่เหมือนกับว่ามันมันเป็น
มีเหตุการณ์สำคัญเหรอ อ่า อืมอืม
ในเหตุการณ์เดียวกัน
ในเหตุการณ์เดียวกันแต่ว่าเขาไม่ได้รู้ในมุมที่มายรู้ด้วยซ้ำเหมือนเขารู้ไม่ทั้งหมดอะแต่ว่ามายรู้มาสองมุมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วตอนนั้นมันก็แค่ฟังเฉยๆ แล้วมันก็เขียนลงไปว่าอย่าไปถือสาคนที่มองอะไรมุมเดียว ถ้าเขาไม่รู้จริงก็ปล่อยเขาไปเถอะอะไรเงี้ยคือตอนนั้นมันก็รู้สึกว่า
เออเออเราอย่าพยายามจะไป
ไม่ตอนที่อยู่ณเหตุการณ์นั้นนะมันก็รู้สึกว่าจะหงุดหงิดแล้วพูดกับเขาไปดีไหมว่าเฮ้ยรู้ไม่จริงหุบปากอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็แค่มองเฉยๆแล้วมันก็เขียนไว้ว่าอย่าไปถือสาเขาเลย มันก็เลยรู้สึกว่าวิธีนี้มันก็เป็นวิธีที่ work เหมือนกันเพราะว่าถ้าพูดตามความจริงบรรทัดฐานสังคมมันสอนเราว่าถ้าเราเดินเข้าแบบว่าเฮ้ยหุบปากดีแล้วก็ต่อยแม่งอะไรเงี้ย
ทำก็ไม่ได้
สังคมจะพูดว่าเราไม่มี
ถูก
โคตรโหด
วุฒิภาวะทางอารมณ์
จริง
อา ๆ
เข้าใจปะอันนี้คือเราวิ่งเล่นตามบรรทัดฐานสังคมอยู่สังคมบอกว่าเราไม่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เลยเราก็เลย
เออ
อา
รู้สึกว่าเออ
แล้วไม่มีใครทราบนอกจากเรา
Journal
ใช่แล้วมัน
โอกาสหลุดน้อยด้วย
จะไม่มี insert ด้วยค่ะเพราะมันเป็น
จริง
journal book ของฉัน คุณไม่ต้องมายุ่งนะคะเออนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าเห็นด้วยกับที่พี่หงพูด
<chuckles> เออ <chuckles> เหมือนเคยเห็นแบบพวกนักจิตวิทยาเขาก็แนะนำแบบว่า เออ เนี่ย มัน บางทีเราเขียนเสร็จมันมี มันมีให้เรา เหมือนกับเขียนเรื่องอารมณ์ด้วยอะ นึกออกเปล่าคือ
อืมอืมแบบว่าช่องติ๊กอารมณ์ใดๆเดี๋ยวนี้ไดอารี่มันหลากหลายมากนะคะ
เออเหมือนอะไรอย่างงั้น ว่าแบบอารมณ์เป็นยังไงด้วย อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็แบบ เออ มัน คือมันก็ดีนะ มัน คือสุดท้ายเราจะได้เห็นว่าอารมณ์เราอาจจะแบบ ไอ้เหี้ย โกรธทั้งวันเลยเหรอ วะ
<laughs> นั่นถูกจริง
<chuckles> เรื่องโกรธ ๆ อะไรเงี้ยเออ
ไปหานักจิตวิทยาดูถ้าเกิดโกรธ
เออ
เออ
ทั้งวันเลย
คือแบบใช่คือก็ดีก็ดี
คือเกิดอะไรขึ้นกับเราหรือเปล่า จริงจริง
คือก็เป็นวิธีหนึ่งที่ดีที่ทำให้เราสามารถแบบรู้จักตัวเองได้ เออ ช่วยให้เรารู้จักตัวเองได้ดีขึ้น
เออ
อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะยอม ยอมรับในสิ่งที่ตัวเราเป็น
อ่
ทั้ง
ได้ดื้อ
า
ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ๆคือ คือพอเราเหมือน เหมือนกับเรารู้จักใครแล้วอะ เราก็สามารถยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นได้ ถ้ามันไม่ได้ สิ่งที่เขาเป็นมันไม่ได้แบบ
มากเกินไป
เออ หรือเราเราก็โอเค
อืม
ก็ ก็รู้ว่า อะ หงเป็นอย่างงี้ มายเป็นอย่างงี้ พอเรารู้จักตัวเองแล้ว เรายอมรับตัวเองแล้ว เป็นอีก step หนึ่งได้เหมือนกัน ก็คือในเรื่องของการแบบว่าจะเข้าใจแล้วก็สามารถพัฒนาตัวเองได้
อืม
อืม
ไปใน step ที่มันสูงขึ้นแล้วว่าแบบ โอเค เรา
รู้เขารู้เราอะไรเงี้ย
เรารู้ใช่เรารู้ รู้ รู้แล้วว่าตัวเองเป็นยังไง ชอบไม่ชอบอะไร
อืม
อืมอืม
ข้อจำกัดเป็นไง หรือเก่งในด้านไหน
ใช่
วันหนึ่งเราพยายามจะทำอะไรสักอย่าง แต่เรารู้ว่าเรา โอเค เรามีข้อจำกัดทางเนี้ย เราก็จะไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกหัวเสียขนาดนั้นว่าแบบทำไม ถ้าเราต้องการจะทำอันนี้ให้ได้ เราจะต้องทำในวิธีไหน
แก้ยังไงอืม
เออเราก็จะรู้ว่า โอเค ด้วยข้อจำกัดที่เรามีอันเนี้ย ซึ่งเรายอมรับได้
อืม
เราต้องหาทางว่า โอเค ถ้าเราต้องทำอย่างงี้ให้ได้เนี่ย เราต้องหาวิธีอื่นแหละ
อืมมันเหมือนเป็นกระดุมเม็ดแรกที่ทำให้เรามีพลังในการทำเรื่องต่างๆก็จะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ทำให้เราแบบว่านำไปสู่การ
อืม
ตื่นรู้ในคุณค่าของตัวเองก็เหมือนมันเป็นแบบว่าขุมพลังตั้งต้นอะที่ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตัวเราเองอะมีคุณค่านะถึงจะมีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ว่าฉันแบบฉันโอบกอดตัวเองได้อย่างเต็มที่เลยเพราะว่ายอมรับในตัวเองแล้วแล้วก็
อืม <clears throat>
อืม
จะรู้ว่าเราคู่ควรกับความรักดีๆคู่ควรกับสิ่งดีๆคู่ควรกับความสัมพันธ์ดีๆไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนก็ตามอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าอ่ามันมันเหมาะกับตัวเราอะเราจะไปจากสิ่งที่ทำให้เรารู้สึก toxic หรือ unhealthy กับเราได้อย่างง่ายขึ้นเพราะเรารู้แล้วว่าเราไม่ได้ต้องการสิ่งนี้มันคือการสร้าง พื้นที่อันแข็งแกร่งให้ตัวเองอะกระดุมเม็ดแรกคือการเรียนรู้ตัวเองเรียนรู้ตัวเองเสร็จปุ๊บยอมรับตัวเองยอมรับแล้วรู้คุณค่าของตัวเองปุ๊บมันก็จะนำไปสู่การเพิ่มพูน self esteem และ
คนที่รู้ตัวเองมันมีเสน่ห์อะไรบางอย่างเนาะมันดูแบบว่าเออไอ้นี่เก่งว่ะอะไร
ในอีกรูปแบบหนึ่ง เนาะ เนาะ จริงคือมันจะทำให้เรา healthy แล้วมีความสุขจากภายในของเราอะโดยที่ไม่ได้พึ่งปัจจัยภายนอกมากไม่ได้พึ่งยอดไลค์ยอดแชร์จากในโซเชียลมากหรือแบบโอ๊ยวันนี้ลงรูปไปโอ๊ยคนไลค์สองคนไม่เป็นไรฉันสวยฉัน
<laughs> โดนปิดกั้นเปล่าวะแอคกูโดนปิดกั้นเปล่า
ลงอะไรอย่างงี้
<laughs> อาจจะมีหรือแบบถ้ารู้สึกว่าโอ๊ยเดือนนี้เงินจะหมดบัญชีแล้วแต่กินข้าวอิ่มทุกมื้ออยู่อ่ะได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพูดถึงเรื่องนี้แล้วแอบเศร้าๆอ่ะเปรียบเทียบอย่างอื่นดีกว่า
วะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าว่าแบบว่าบางทียอดเงินในบัญชีที่สูงเนี่ยมันทำให้เรามีความสุขเรารู้สึกโอ้โหรักตัวเอง
จริง
อา
มากมีเงินกี่หลักกี่หลักอะไรเงี้ยเราทำงานหนักมาทั้งเดือนเพื่อไอ้เงินก้อนนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ปฏิเสธไม่ได้หรือว่าแบบที่พี่หงพูดมาเรื่องยอดไลค์ยอดแชร์
จริง เออจริง จริง <chuckles>
ถ้าสมมติว่าเราอะเป็น influencer full time อะเป็น
อืม
จริง
content creator full time อย่างเงี้ย
หรือหรือคนที่ทำรายกรุงรายการใน YouTube อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันคือตัวเลข engage อะไรเงี้ยมันก็คงเป็นตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำคอนเทนต์นี้ดีคนชอบเยอะ engage เยอะอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเรารักตัวเองเพราะว่าเราทำสิ่งนี้แล้วได้ผลตอบรับดีๆมันคือมัน
อืม
เออเออมันปฏิเสธได้ยากเพราะ
ก็มีมุมเออมันก็
แต่ว่า สิ่งที่เราจะพูดกันเนี่ย คือรู้สึกว่าอาจจะต้องแยกว่า โอเค ในแง่ของคอนเทนต์
อืม
ถ้าเกิดมันมีพวกนี้ใช่
เราชอบคอนเทนต์ที่เราทำไหม
คือสิ่งที่ ค คอนเทนต์ที่เราทำ ก็คือเหมือนกับงานที่เราทำนั่นแหละ
อืม
ถ้าวันหนึ่งเราทำงานอะไรสักอย่างแล้วมันประสบความสำเร็จ เราก็รู้สึก อาจจะรู้สึกภาคภูมิใจว่า เฮ้ย เนี่ยความตั้งใจของเรา โอเค งานมันออกมาได้ดี
อืม
สมมุติว่า หมายถึงคอนเทนต์ที่เราทำมันอาจจะแบบ
ผลตอบรับอะเหรอ
มันเออผลตอบรับมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการ เราอาจจะต้องมาดูว่า เฮ้ย มันจะต้องปรับปรุงยังไงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
อืมเพื่อให้ตอบโจทย์กับ
ใช่แต่ว่ามันไม่ได้สะท้อนว่าคุณค่าในตัวของเรามัน
คือ
มันน้อยหรือมัน
ลดหายไป
ใช่
ลดลงอะไร
อืม
ใช่
ใช่ อย่างน้อยเรารู้สึกว่า โอเค เราตั้งใจทำเต็มที่ แต่ผลมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการ
อืม
คือด้วยความที่เรามี self esteem ที่ดีอะ เราก็จะรู้สึกว่า โอเค เราสามารถแก้ไขมันได้
เราจะแยกแยะได้ใช่
ใช่คือคือเราคือเรารับรู้แล้วเราก็
ใช่
move on ต่อ
เราจะไม่
อืม
ไป
โฟกัสผิดจุด
เราจะรู้สึกว่าเราสามารถแก้ไขมันได้
ใช่พัฒนามันต่อไปได้
เออเราใช่ เราจะสามารถทำอะไรเพื่อให้มันดีได้ คือมัน มันคือส่วนของงาน
อืม
มันไม่ใช่ตัวตนของเรา
ที่เราพูดพูดกันมาทั้งหมดเราดูเน้นพลังจากภายในเนอะแบบว่าพยายามสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งจากแบบภายในจิตใจภายในความคิดของเราแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าการที่เราจะปรนเปรอตัวเองจากความสุขภายนอกเช่นแบบซื้อของให้ตัวเองพาตัวเองไปกินของอร่อยพาตัวเองไปเที่ยวใช่ก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่ผิดเราตั้งใจทำงานมาตลอด
เออ อืมก็ไม่ใช่ผิด และมีเงินในบัญชีเหลือ
แล้ว เออแล้วมีเงินในบัญชีเหลือมันไม่ได้
ถูก
<laughs>
เข้าสู่การเบียดเบียนตัวเองอ่ะก็ทำไปเถอะเพราะว่าเราก็รู้สึกมองว่ามันก็เป็น self care อย่างหนึ่ง
พอฟังตอนต้นมาที่ก่อนที่จะมาถึงตอนเนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นพระธรรมพระสงฆ์หรือเปล่าหมายถึงว่า
ออร์แกนิกจัด <laughs> เป็นแนวออร์แกนิก
ผู้อยู่ในธรรมหรือเปล่าแต่ว่า
นี่เดี๋ยวถ่ายเสร็จก็กลับวัด
เออใช่แต่ว่าพอมาถึง
<laughs> อย่างงี้เหรอ
bullet เนี้ยเราแค่อยากจะสื่อสารว่ามนุษย์ทุกคนมีกิเลส
เออ เออ ต้องเข้าใจว่าแบบ เออ ไอ้เนี่ยคือสิ่งที่แบบเออ
ใช
เราแม่งอยากได้มันจริง
่
ๆ นะ
ใช
ไม่ใช่แบบว่า
่
แค่ใช้เงินซื้อเพื่อตอบสนองความรู้สึกที่เราได้อะไรสักอย่างมาเฉย
ที่พี่เอพูดมาแกว่าไม่ใช่แค่แบบว่าซื้อเพื่อตอบสนองความอยากได้แต่บางทีมันก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเงินเราเหลือนะ
ก็ทำได้
ๆอืม
แล้วเราก็รู้สึกว่า ใช้เงินสักหน่อยเว้ยจะได้หายเครียดอะไรที่มายไปญี่ปุ่นแล้วมายซื้อของฝากกลับมาฝากทุกคนเลยใช่ปะคือมันรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้มีอะไรที่เราอยากอาหารแต่เราอยากใช้เงิน <laughs> เราแลกเงินไปแล้วไง
เออ อื ม อ
เออ
แต่มันไม่ได้มีอะไรที่เราอยากได้แบบโอ้อยากได้เหลือเกินแต่ว่าแบบเฮ้ยเราแลกเงินไปแล้วอะอันนี้แล้วกัน
า อืมๆ
<laughs> ซื้อเป็นของฝากแทนเผื่อคนอื่นจะ
<chuckles>
จริง
เออ
อยากได้ชอบใช้เงินน่ะ
เป็นฟิล
<laughs> แต่เราก็เก็บไว้บ้างแล้ว
<laughs> ใช่
ใช่
ก
นั่นแหละคือ self care มันก็มีหลายด้าน
็ ใช่ใช
ด้าน
อืม
่
นามธรรมรูปธรรมอะไรก็แล้วแต่แต่ใดๆก็คือวางแผนการเงินของ
ให้ดี
อืม
คุณไว้ให้ดี
ใช่นั่นเองก็ให้รอบคอบอืม
ก่อนอืม แต่พอมาถึงตอนนี้แบบที่เราพูดไปว่าเราจะเป็นชาวโลกหรือชาวธรรมหรือชาวอะไรอะไรก็คนอื่นอาจจะเริ่มงงว่าเฮ้ยแล้วการพึงพอใจในตัวเองที่แท้จริงเนี่ยคืออะไรไอ้สองคนนี้ชักจะย้อนแย้งนะ
ทำหรือใดๆเออ
ไอ้ตอนแรกเราพูดกันนั่นแหละ ก็คือการ อ่า เข้าใจตัวเอง
อืม
ยอมรับมันได้ แล้วก็เกิดความรู้สึกรักตัวเอง
จะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกทุกของ
เออ
self love ที่แท้จริงเลยเพราะว่าแบบเราพอเรารู้จักเราก็ยอมรับตัวเองเราก็ไม่ต้องพยายามที่จะเป็นใครแล้วอะนึกออกปะแบบเราก็แค่เป็นตัวเอง
อืม อืม ใช่ไม่คือไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่ายอมรับทุกอย่างแบบ
ในเวอร์ชันที่เราแบบ
เออ กูก็เท่านี้คือไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นนะเออแต่เป็นฟีลว่าแบบ
เออไม่ใช่ feel นั้นแต่เป็น feel ว่าเข้าใจว่าฉันเป็นแบบนี
เออ แล้วเรารู้สึกว่า
้
โอเค เราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากจะเป็นอย่างงี้ แล้วเราก็สามารถ
เออ
เข้าใจและสามารถไปถึงจุดที่เราต้องการได้
ใช
อะไรเงี้ยโดยที่ไม่แบบไม่ได้ไปต้องเป็นทุกข์กับมัน
่ใช่ อย่างที่บอกไปตะกี้แล้วว่าเราจะได้ไม่ต้องพยายามที่จะเป็นใครหรือวิ่งไล่ตามบรรทัดฐานสังคมแค่เป็นตัวเราในเวอร์ชันที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้
อืม
แล้วไปให้ถึงหรือ
คือสำหรับมันมันรู้สึกว่ามันคือการมองว่าตัวเองเป็นมนุษย์อะไม่อยากพูดว่าการไม่กดดันตัวเองหรือว่าอะไรเพราะว่าบางคนการกดดันตัวเองก็เป็นหนึ่งในวิธีที่
เออ
อ
ช่วยทำให้
แบบว่าผลัก
า
เขา
ดัน
เออผลักดันเขาไปอีกเลเวลนึงอะไรเงี้ยเออก็แค่รู้สึกว่าแบบพลาดเล็กๆน้อยๆหรือว่าอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอเคเราก็เป็นมนุษย์คนนึงว่าที่แบบทำพลาดได้ก็คือแบบที่พี่เอบอกว่ารู้ตัวเองอีกอันนึงก็รู้สึกว่าแบบอย่าเอาตัวเองไปผูกกับใครอะหมายถึงว่าเราสามารถชาร์จพลังได้ด้วยตนเองเราพูด
ก้าวต่อไปได้อืม
empowering ตัวเองบ้างเช่นแบบว่าเอ้ยไอหมอนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยอะไรเงี้ยเออคือแค่แบบเล็กๆน้อยๆชมตัวเองไปเหอะเผื่อมันจะเป็น
จริง
feel ว่าแบบโอเคมาต่อต่อต่ออะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเกิดว่าสมมติ
เออหรือ
อืม
เรายิ่งพูดกดดันตัวเองเป็น feel ว่าแบบโอ้ยแค่นี้ก็หืมเออทำไม่ได้อะไรเงี้ย
ทำไม่ได้หรือแบบบางคนอาจจะพูดแบบทำไมลืมของนิดนึงลืมกล้องไว้ที่บ้านแต่วันนี้ไปถ่ายงานโอ๊ยทำไมโง่อย่างนี้อาจจะลองแบบเปลี่ยนคำดูไหมแบบเลี่ยงคำ
เออ ใช่มัน พอทำอย่างนั้นมันรู้สึกว่าทำให้ตัวเองเหนื่อยมากขึ้นหมายถึงว่าลืมอีกแล้วมันดูแบบแทนที่ว่าโอเคไม่เป็นไรนึกได้แล้วกลับไปเอากลับไปเอาอะไรเงี้ยมันมันรู้สึกว่ามันบูสต์พลังแต่คือบางคนที่ลืมบ่อยเกินไปก็ปรับปรุงตัวเองบ้าง
แบบ จริง เออแต่เองอะ จริงยังมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยเออ <chuckles> สมองใหม่ใกล้ฉัน <laughs> เออค่ะเรายังเลือกที่จะพูดจาดีๆกับคนอื่นได้แหละแล้วก็พูดจาดีๆกับตัวเองบ้าง
ถูกสมองใหม่ใกล้ฉัน ถูก
มองตัวเองเป็นมนุษย์อย่างที่มายบอกแหละ
อืม
คือ อีพี
ใช่
นี้อาจจะดูย้อนแย้งบางทีขวางโลกบางทีรู้สึกว่าเอ้ยเข้าพระธรรมพ
เออ
<laughs>
ระสงฆ์หรืออะไรก็
เรียกว่าหยิบไปปรับใช้เอาละกันเพราะว่าเราก็พู
เออใช่ใช่
<laughs>
ดทั้งในแง่ของทฤษฎีเนาะ
เออ
คือเราก็ไม่อยากจะแบบขาวสุดดำสุดมันไม่มีจริงค่ะบนโลกใบนี้คือในทางวิจัยหรือว่าตามอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะพระธรรมพระสงฆ์เกินเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอีพี
ที่เราแบบ จริง อุดมคติไง
นี้เราก็อยากมาแชร์มุมมองนึงที่มันดูแบบปรับใช้กับชีวิตจริงของ พวกเราหรือใครบางคน
ถ้าทำได้ตามทฤษฎีก็เยี่ยมไปเลยนะแต่ว่านั่นแหละทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่อยๆทำไปเพราะว่าที่นั่งกันอยู่ตรงนี้สามคนอ่ะ
จริง อืม อืมใช่ก็ไม่
ก็พูดก็ได้ไม่ได้ทำตามนั้นได้ทุกอย่าง
เออก็ไม่ได้เป๊ะได้ขนาดอยู่ดี
จริง
<laughs> ไม่งั้นจะมาทำงานทำไมคะ
อุ้ย <laughs> ไป
เออ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
แล้วบ๊ายบาย